บินโชว์ครับวันนี้ครับ โรงเรียนบ้านหนองย่างสิ้นนะครับผม
ไม่เริ่มไม่ คนบินนะครับ
สอบครับโรงเรียนหนองย่างสิ้นครับผม
เลยเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยครับขึ้นเลย โอเคครับทางนู้นนะฮะ สมาชิกเต็มเลยฮะ สวย
เออ อันนี้ ทีมงานเลยจ้ะ
สวยงาม
อันนี้สวยงามมาเลย
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด โอ้สวยงาม
ร่อนทางมาหนึ่งก็เริ่มแบบเบิด
ตามพื้น ตามพื้น ดาด เฮ้ยต้นไม้ นักบินครับนักบิน
ลงแล้วบ่นี่ เลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ถ่ายอยู่
อีก10 นาที
ไฟเนี่ยบ่ครับ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ยเราใส่ลูกพี่โซนะ
เลี้ยวบ่เห็น
ฮะ
บ่เห็น
ถ้างั้นพี่โซขึ้นสูงๆดีกว่า
เวลากระชากมันโยกจักหน่อยอะนะ
ครับ ขึ้นสูงๆดีกว่าครับ
มันเบียดบินแต่เตี้ยขึ้นมวนน่ะนะ
เพราะมันเฮิมสายอะนะมีเฮิมสายจากหลอกได้ครับ เฮิมสาย
พี่สายเราจากหลอกเลยลูกพี่นะ โอ้ทีมสุดล่ะ
นักบ่นักหัว ไปแล้วครับไปผมไปแล้ว โอ้ยโหไปยืนหุ่นแต่เวลาลงนะทางบุญเด้อ
ขึ้นยากเนาะ
ขึ้นยากได้ ดูครับผม นักบินครับนักบิน โอ้โห ไปยืนพูบ่ยืนพูบ่
ไป
คนทางตรงกลาง ไปแล้วครับ บินสวยงามครับผม โอ้ยมื้อนี้พามาออกงานครับจะออกงานเลยว่ามาเล่นบินเล่น <laughs> มีความสุขเหลือเกินเมียกะ มาเร็วๆเด้อ
เมียว่าให้ได้ผัวนักบินเด้
เป็นข้ออ้างครับผมเวลามีงานครับออกงานครับจริงๆก็อยากมาบินครับ โอ้สวยงาม ต้องอยู่หลังไฟฟ้าหลังสายไฟเพราะว่าย่านเจ้าบินเลยไง ใช่ไหมล่ะ แต่ก็พลิกบ่ได้ได้เพราะว่ายังเวลาเรียกมันบ่ได้ได้ ปรับปีกใหม่ โอ้ ไงท้องสวยๆ โอ้พี่น้องเอ้ย ลำนี่
โอ้เร็วกับสติลในเร็วอ่ะ
สเตีลอยากเร็วอยู่ในสเตีลนะ
ทันบ่ทันเขาดอก
แต่ว่าอยากกินแบตเท่านั้นแหละ <laughs> ผมมีโซกำลังจะขึ้นครับผม ขึ้นแล้ว สามลำนะครับสามลำ บินกันเพลินๆครับวันนี้ เฮ้ยคือจะเหี่ยวเนาะเวลาหงายท้องเนาะ สายบ่ค่อยอยากดีบ่
แรงตกเลย
แรงตกเนาะเมื่อกี้นี่อีดฟังเสียงเนาะ ป้าพี่โซเร็วแท้ หงายท้องเมื่อกี้เนี่ยดังอีดเสียงฮีดเสียงเครื่องฮีด
สุดเลยได้เนี่ย
ฮะ
เรื่องสุดแล้ว
เฮ้ยมันเรื่องสุดอะไรได้
ฟังเสียง
แล้วถ้าเขาเร่งสุดเนี่ยกินหัวเทียนบ่
โอ้นะ
บ่เกี่ยวบ่ครับ
เออ ฟังเสียงมันดับเลย
เสียงพี่โซสิกบเด้
โอ้เสียงพี่โซงำบ่เนาะ
โอ้สวยงามสวยงาม